ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับ ครับสายวิ่งสายหลุดแม่นๆเนาะครับเนาะ ครับ ห้าสิบห้างวดนะครับยังไม่หลุดเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้าสิบหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดจะตามต่ออีกนะครับ ลาวพัฒนานะครับอพัฒนาเฉพาะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ครับผลงานรอบที่แล้วครับมาซี ครับเขาที่เลขซีเนาะครับเนาะตัวเด่นนะครับของอพัฒนานะครับ ครับเพิ่นกับบรีล่อนะครับเพราะว่าเลขวิ่งนะครับ เพิ่นก็ปล่อยให้ตองวดเลยเนาะครับเนาะส่งมาให้ตองวด ครับเพิ่นเด่นนะครับ เด่นสี่กับสามนะครับ อ่าเลขสามตัวมาตัวนะครับมีสี่มีสามมีสองครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีสี่มีสามมีสอง ครับเขาทั้งสองตัวนะครับสามตัวมาตัว ครับจังค่อยกลับกล้องให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าแอดขออนุญาตเขียนก่อน เพราะอยู่ในรถนะครับมันฮ้อนนะครับพี่น้องซี่มื้อนี้แอดออกเดินสายกะ รู้สึกว่าอากาศแดดนะครับสงสัยสิเบิดฝนแล้ว อ่ะตองหมดเลยเด้อพี่น้องซี่ ครับขออนุญาตเขียนยังค่อยสิกลับหน้ากล้องให้พี่น้องเฮา <coughs> งวดที่หกสิบหกงวดที่ห้าสิบหกนะครับ งวดที่ห้าสิบหก ยังไม่หลุดนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกแอดจับคู่ให้นะครับ ครับเพราะว่ามันบ่แม่นตัวเลขของแอดเนาะครับเนาะบ่แม่นตัวเลขของแอดเพิ่นให้มา เฮาสิไปจับแทนเพิ่นก็บ่ได้นะครับเพื่อบางที่มันหลุดมาพี่น้องเฮาก็สิว่าเฮาให้แอดได้เนาะครับเนาะ ครับเอาเลขวิ่งแม่นๆก็พอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตามต่องวดนะครับ งวดวันที่สามสิบนะครับ ออกก่อน รัฐบาลไทยมือหนึ่งนะครับพี่น้อง สามสิบกันยายนนะครับ ปีสองห้าหกเจ็ด ครับปีสองห้าหกเจ็ด เฉพาะเลขวิ่งนะครับ ครับเฉพาะเลขวิ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับเฉพาะเลขวิ่ง สามตัวมาตัว ครับงวดที่แล้วเนาะครับเนาะมือว่านนะครับเคลื่อนว่าน ครับมื้อนี้ก็มือวันเสาร์เมื่อคืนเนาะครับเนาะ สามตัวมาตัวเข่าสองตัวนะครับพี่น้องซี่ ครับงวดนี้นะครับมีเจ็ด มีหกนะครับ มีห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวแอดจะโทร หาท่านอาจารย์เนาะครับเนาะถ้าเพิ่นจับคู่ให้นะครับจะมีคลิปต่อไปนะครับพี่น้องซี่ แต่นี่เพิ่นส่งมาให้แค่ เลขวิ่งนะครับ <coughs> เด่นสุดนะครับ เด่นสุดนะครับคือเลขวิ่งเด้อพี่น้อง เอามาแล้วตัวเด่นนะครับเนาะ <coughs> มีห้านะครับ มีหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเด่นสุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หากับหก เอาใส่โลโก้ของอาจารย์ไว้ก่อนนะครับเนาะ แล้วเสียพี่น้องแคปหน้าจอ จัดแต่งสถานที่ก่อนพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยรถก็หกเด้อพี่น้อง <laughs> บ่มีเวลาทำสะอาดเลย <laughs> บ่ได้ล้างบ่ได้หยังครับออกทำ เดินตะสายเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งผลงานเก่าก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับเนาะงวดที่ห้าสิบห้ายังไม่หลุดนะครับ ตามต่องวดนะครับ อันนี้ผลงานเก่านะครับพี่น้องที่ของวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะก็คือมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์นะครับ ยัดเอามาลงเลยนะครับพอเพิ่นส่งมาให้แล้วเอามาลงนะครับ ครับเขาเลขสี่ก็เลขสองนะครับพี่น้องที่ เอายังไม่หลุดนะครับตามต่องวดที่ห้าสิบหกนะครับเนาะ เอาเบิ่งงวดที่ห้าสิบหกพี่น้องชื่อ เอาเตรียมตัวแคปหน้าจอพร้อมเนาะครับเนาะ งวดที่ห้าสิบหกนะครับ จะมา เข้าอีกบ่เนาะครับเนาะ เอาแอดทุนเขียนยังไม่หลุดก่อน <laughs> เอาสงสัยสิบ่หลุดแล้วพี่น้องซี่ ตามต่องวดนะครับวันที่สามสิบนะครับ อ่าเป็นมือวันจันทร์นะครับพี่น้องซี่ ครับวันที่สามสิบวันที่หนึ่งนะครับรัฐบาลไทยออกวันอังคารเนาะครับเนาะ เลขวิ่งนะครับเฉพาะเลขวิ่งนะครับสามตัวมาตัวนะครับมีเจ็ดมีหกมีห้านะครับ เด่นสุดนะครับพี่น้องซี่ ครับเด่นสุดก็คือห้ากับหกนะครับ เอาขีดเส้นใต้ไว้ก่อนยันพี่น้องไม่เห็น โอ้ยมือแอดถือกล่อง <laughs> เอาไม่ได้พี่น้อง เอฟ ซี มันบ่ถนัด <laughs> เอา หาพี่น้อง เอฟ ซี อัดคลิปในรถก็ลำบากจังหน่อย ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์อพัฒนานะครับ ส่งตัวเลขแนวทาง สายวิ่งสายหลุดแม่นๆนะครับเนาะมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกเฮานะครับเดี๋ยวเอาไปลุ้นไปเสี่ยงไปเทียบไปเคียงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ ถ้าอาจารย์ส่งตัวเลขชุดจับคู่มาให้นะครับเนาะ ครับแอดก็จะเอาลงให้พี่น้องเฮานะครับ เอาให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ